สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อมีคนมาจีบฉันจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ที่รัก วันนี้เราไปกินอาหารนอกบ้านกันไหมคะ ฉันหิวอะค่ะวันเนี้ย ไม่ขี้เกียจทำกับข้าวด้วย ได้เลยสิ คุณอยากไปกินร้านไหนบอกผมมาเลย ผมจะพาคุณไปได้ทุกที่ โอ้ยจริงเหรอคะ ฉันอยากไปกินสเต็กอะ แต่มันไกลอะไปได้ตลอดวันนี้ผมว่างนะคุณนานๆทีผมจะว่าง ก็มันไกลอะคุณ ฉันว่ากินสเต็กแถวบ้านเราจะดีกว่า แต่ว่ามันไม่ มันถูกแล้วมันอมันไม่อร่อยนะคุณ อร่อย บอกเลยว่าอร่อย คุณเคยกินหรือยัง ร้านนี้เหรอ ขอดูไว้ก่อนนะคุณ ร้านนี้ก็พอได้ ไปอีกร้านหนึ่งหน่อย ร้านนี้เหรอ ร้านนี้ก็พอใช้ได้นะ แต่ ลองไปดูร้านหนึ่งสเต็กที่อยู่ไกลๆจากตัวเมืองเราอะไม่ไปดีกว่า มันไกล ไม่งั้นก็ไปซื้อคอหมูย่างไปย่างเองที่บ้านไปล่ะ ไปนั่งชิลหลังบ้านไง นั่นสิคุณ แต่ว่าคอหมูย่างเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยมาขายในมินิมาร์ทอะนะ ใช่เหรอ ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองไปดู คุณอยู่นี่แหละ ได้เลย มีคอหมูย่างขายไหมครับ โทษทีนะจ๊ะน้อง คอหมูย่างอะจ้ะ มีคนซื้อไปหมดแล้ว วันนี้มีคนเหมาไปเกลี้ยงเลยจ้า เพราะว่ามีงาน อ้าว เหมาอย่างนี้คนอื่นเขาจะซื้อยังไงอะครับ เมืองเราก็มีแค่มินิมาร์ทมีร้านเดียวด้วย ก็รอตลาดนั้นนะจ๊ะ คือ เมียผมอยากกินวันนี้อะครับพี่ ต้องรอนะจ๊ะน้อง เพราะว่าอีกหลายเดือนเลยอะกว่ากว่าคอหมูย่างจะมา เฮ้ย ก็ได้ครับก็ได้ คุณ คอหมูย่างหมดอะ ก็เหลือแต่สเต็กไงคะ ร้านนั้นแหละคุณร้านนั้นแหละ โอเคโอเค ร้านนั้นก็ร้านนั้น ไม่อร่อยก็อย่ามาโทษผมละกันน่ะ โอเคค่ะไม่โทษคุณแน่นอน หุยคุณ สเต็กร้านนี้ก็อร่อยนะเนี่ย ใช่คุณ อร่อยเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าไม่อร่อย ที่ไหนได้โคตรของโคตรอร่อยเลย นั่นสิ ฉันบอกแล้วลองผิดลองถูก ยังจะดีกว่าไม่ลอง เฮ้ยเพื่อน สาวคนนั้นน่ารักว่ะ เฮ้ยเขามากับใครอะดูดีๆนะเว้ย เออ น่า น่ารักชิบหายเลย ฉันชอบอ่ะ ชอบก็เข้าไปจีบสิ เออเออเดี๋ยวฉันจะลองไปขอเบอร์ไปขอเฟซดูนะ เคเค ถ้างั้นก็ขอให้นายทำจีบได้สำเร็จก็แล้วกันน่ะ เออ ขอบใจขอบใจ เอิมดูซิว่าเขาจะ เอิมสวัสดีครับ คุณผู้หญิง ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนิดนึงอะครับ มีอะไรหรือเปล่าคะ คือว่า ชื่ออะไรเหรอครับ นุ่นค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ แล้วมีแฟนหรือยังอะครับ อ๋อ จะมาจีบใช่ไหมแหมรู้ทันด้วยอะมีแฟนยังครับเนี่ย ฮิฮิโทษทีค่ะ ไม่มีแฟนนะคะ แต่ว่าผัวไม่ให้มีแฟนฮะ แปลกๆเลยเนี่ย เอา เอาใหม่ดิครับ โทษทีนะคะ ฉันไม่มีแฟนค่ะ ขอ ขอเป็นแฟนได้ไหมครับเนี่ย โทษทีนะคะ พอดีว่าผัวของฉันไม่ให้มีแฟนนะคะ ใช่ใช่ผมไม่ให้เขามีแฟนครับเสียหายแล้ว ผัวเขามานั่งข้างๆนี่วะขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าผัวของคุณนั่งอยู่ข้างๆ ไม่เป็นไรค่ะ ทีหลังก็ดูแหกตาดูด้วยนะคะว่าเขามากับใครเสียหายแล้วเรา เกือบมีเรื่องละ เฮ้ยแม่งเกือบมีเรื่องว่ะทำไมวะ แม่งผัวเขานั่งอยู่ข้างๆวะ เอ้า ไอ้ฮานี่ ไม่ดูดีๆเลย เฮ้ยแรงไปปะวะเนี่ย ตบปากสะบ้อนี่ โทษโทษโทษโมโหไปหน่อย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย